เพชรมันไม่ได้ใช้พี่
อ๋อ
ปกติมันใช้ได้ครับพี่แค่ล้างคาบูก็สตาร์ทติดแล้วครับ
เหรอฮะ
ไปล้าง ไปเทียบแบบนั้น ไหวแล้ว
ผมขอดูเอกสารหน่อยครับ อ๋อชื่อพี่อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ชื่อผม หายแล้วลุง ลุงบอกลุงอยากได้
กราบสวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมนะครับที่นี่ร้าน Wut Nonburi ครับบริการรับซื้อรถจักรยานยนต์แนววินเทจและโบราณทุกรุ่นเลยนะฮะวันนี้อันดับแรกเลยต้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดอ่างทองมากๆครับที่ติดต่อเข้ามาขายเจ้าคันนี้ให้กับทางร้านเรานะครับ ตากล้องครับเราเข้ามาใกล้คันนี้เป็นเจ้า Suzuki เค หนึ่ง สอง ห้า เอ็ม สอง อุปกรณ์ตรงรุ่นแทบจะทั้งคันเลยนะครับผมจัดว่าสภาพคันนี้ผมให้ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันรถถือว่าอยู่ในสภาพดีนะครับแต่ว่าจอดนานตอนนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับ แบบนี้เราก็รับซื้อนะฮะ เครื่องยนต์ยังแน่นอยู่เลยกดลงตามครับมาดูฝั่งนี้ดูรายละเอียดต่างๆเนี่ยพวกนี้ เห็นไหมฮะสวย นะครับเอาไปล้างนิดนึงนะครับ ยังไงก็ผมฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับสำหรับท่านใดมีรถแบบนี้ขออย่างเดียวครับขอให้เอกสารมีเล่มทะเบียนมีชุดโอนครบทางร้านยินดีรับซื้อถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับเบอร์ติดต่อผมนะครับมีรถแบบนี้อยากขายด้านล่างครับศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่งครับที่นี่ร้าน Wut Nonburi ครับบริการรับซื้อรถจักรยานยนต์แนววินเทจและโบราณทุกรุ่นครับสวัสดีครับ